ยกล้อมาดูครับ ไม่ยกครับไม่ยก ด้านนู้นเป็น เจ้า SK รุ่น 8 นี่ครับ นี่ครับ มาดู โกปิโก้ SK 200 รุ่น 10 ครับ วันนี้ มาทำงานด้านนี้กันครับ ด้านนู้นถมเต็มแล้วนะครับที่ผมถ่ายทำให้ดูตั้งคลิปที่ผ่านมา เลยมาดูด้านนี้ครับถมที่เนินๆทำแนวดินเนินๆดีครับ หวังว่าวันนี้จะมีช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ตามมาด้วยโกปิโก้ SK รุ่น 8 นะครับนู่น ด้านนู้นนะครับ นี่ครับ เจ้าฮีโน่ กำลังถอยมาครับ หัวแตงโมนะครับ เจ้าซูโม่ครับ175แรงม้าครับ วันนี้ไม่มีฝุ่นครับวันนี้เมื่อคืนฝนลง พายุครับ เอามาดูครับ รุ่น 10มาช่วยเกลี่ยดินครับ เล็งทำถนนนะครับต้องใส่ยาวดินไปลง แนวนู้นนะครับ ปล่อยแบบสบายสบายครับ ตามมาด้วยพี่หลงครับ มิซูบิชิฟูโซ่ครับ รุ่นเป็น HK 200 รุ่น 8 ครับกำลังเกลี่ยดินครับ วันนี้มาลุมงานด้านนี้ครับ โอ้ยดินติดกระบะครับนี่ ฝาก ช่วยอุดหนุนนะครับ ร้านปลาร้าแม่บุญมีครับ อยู่ถนนบุรีรัมย์มงคลชัยครับอยู่หน้าโรงเรียนวัดเย้ยสแกนะครับ เป็นร้านปลาร้า ครบวงจรครับปลาร้าบองประจอมจอมกุ้งครับ ถ้าท่านใด ที่เลือกเดินทางมาอุดหนุนก็ ผ่าน Google Map ได้นะครับ ปักหมุดไว้อยู่ครับหน้าโรงเรียนวัดเยอะสแกครับ ปลาร้าแบบบ้านๆครับ เป็นร้านของคนสกาวเองครับ ปลาร้าบองประจอมครับ จอมซิวสมกุ้ง ปลาร้าปลากระดีมีหมดนะครับ ฝากช่วยอุดหนุนคนสกาวด้วยครับ ด้านโน้นเป็น เจ้า SK รุ่น8เนี่ยครับ วันนี้อากาศ มีแดดออกแล้วนะครับ ครับพี่หลงมาอีกคันแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ดูพี่หลงคันนี้สวยงามครับ ทรงสวยเลยครับเนี่ย สุดยอดครับกำลังถอยมานะครับ เดี๋ยวมาดูเจ้ารุ่น10ครับมาร์คเทน โน่นครับ เหวี่ยงดินอยู่นะครับ ดำแมนกำลังโบก พี่หลงกำลังถอยเข้า หน้างานเทแล้วครับ มาดูกันว่าจะมีช็อตเด็ดหรือเปล่า สบายครับไม่มีปัญหาครับ โอ้ใส่น้ำมันไฮดรอลิกขาด ยกกระตุกกระตุก ยกล้อมาดูครับ ไม่ยกครับไม่ยก แบบนิ่มๆสบายสบายครับ นี่ตีท้ายด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนซอกกาวด้วยนะครับ ช่วงนี้จะได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับเรื่อยๆเลยครับ หลังจากเว้นว่างไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายวัน มาดูเจ้าฮีโน่ครับ เจ้ามาร์กเอกก็เวียงดินเรื่อยๆครับครับ สามเพชรปีกนกครับ ดูจะมีช็อตเด็ดไหมครับ สบายครับ ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยครับ แต่ทีมงานนี้ก็ไม่รีวิวอะไรมากมายครับเพราะว่า มาพามาถ่ายทำให้ชมเรื่อยๆอยู่ครับ มีรถร่วมมาร่วมหลายคันแล้วครับ จะมาเทียนทำงานครับ เอาเข้ามาด้านในเลยครับเนี่ย เจ้ายูดีครับนิสสัน หัวยูดีครับ เอาฟรีแล้วครับเนาะ ดีเซล200ครับ เอาครับ รู้สึกว่าจะ เจอทางหนืดๆแล้วครับ เข้ามาโยกด้านในเลยนะครับ จะสำเร็จหรือเปล่าดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สไลด์ครับล้อหน้าสไลด์ เรียบร้อยครับ เป็นหัวยูดีตัวนี้ กระจกโชว์น่องครับ นะครับ เราจะมาเทนแป๊บหนึ่งครับ วิ่งแบบกระต่ายครับ จะมาเอก วิ่งเร็วนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ SK 200ธรรมดาครับ แต่งจัดสวยครับ ใช้เกียร์กระต่ายนะครับ